มาถึงแล้วในที่สุดสั่งเมื่อวานได้วันนี้ เร็วแรงสุดๆ ก็กับสำหรับนี้ที่อยากได้มาก NEOTERIC Feminine Tarot นะคะ เป็นไพ่ทาโร่ที่แบบ ทุกคนดูความแบบ คือแบบความฉ่ำของชี นี่นะคะ เป็นไพ่ทาโร่ที่เป็นผู้หญิงทั้งสำรับเลยอ่ะขอบทอง ฉ่ำไหม กับอุ้ยหนังสือน่ารักมาก หนังสือแบบน่ารักมาก แล้วแบบเป็นกระดาษแบบ อย่างเงี้ยเอ้ยมันโอเคนะทุกคน Reserve Keyword Keyword เข้าใจง่าย Reserve Love Meaning ด้วย มี Career Meaning มีทั้งความรัก ทั้งหน้าที่การงาน แล้วก็ Finances Meaning อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า เฮ้ย มันโอเคมาก ความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน สุขภาพ อะไรใดๆ แบบ เฮ้ย มันแบบโอเค ครบถ้วนสมบูรณ์ น่ารัก มา เรามาดูสิ่งนี้ อุ้ย อันนี้พอดีมือ ใครที่มือเล็กอะน่าจะโอเค อันเนี้ย ใครที่มือแบบไม่ได้มือใหญ่มาก อุ้ย คัตเตอร์มอมนิดหน่อย นะคะทุกคน คัตเตอร์แอบมอม แล้วมือสั่นตลอด อันนี้เป็นหน้าแบบหน้าปิดการ์ด ก็จะมีแบบว่า มี download your gift to show our gratitude we include our compliment นี่มีแบบหน้านี้ให้ อุ้ยไพ่ลื่นนะ แล้วตรงนี้มีคือแบบความเล่นแสงนะจ๊ะ อ่ะ มาดูใบแรกของสำรับ อ่ะ หน้าแรกของสำรับ The Fool นะคะ ฉ่ำมาก น่ารักมาก Magician ไปกันไวๆนะ High Priest แบบ ตัวแม่มาก ตัวแม่แบบนิตยสารเวอร์ ถือนิตยสารทาโร่อยู่ในมือ นี่ The Empress นะคะ Emperor Hierophant สวยมาก Lover Chariot Strength Strength คือน่าจะเป็นหน้าแบบหน้าไพ่หน้ากล่องของเขา Strength สวยมาก Hermit The Wheel of Fortune เป็นผู้หญิงที่ยืดหยุ่นทุกอย่างแบบดู เป็นผู้หญิงทั้งหมด Justice The Hangman คือชอบ คือจริงๆมันมีสอง edition edition หนึ่งจะมีกรอบแล้วก็คำแบบอธิบายข้างล่าง แต่ด้วยความที่เราเป็นคนแพ้ไพ่แบบ ไร้ขอบอะ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าไพ่ไร้ขอบมันค่อนข้าง แบบเวลาวางต่อกันอะมันไม่มีขอบกั้น เวลาอ่านมันจะแบบเหมือนเป็นเรื่องราวเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบค่อนข้าง จะ bias ไพ่แบบไร้ขอบนิดนึง ถ้าเป็นไพ่ไร้ขอบจะพิจารณา เป็นพิเศษ แต่ถ้ามีขอบอะไรเงี้ย มีกรอบมีขอบ แต่ว่าเราดันชอบอะไรเงี้ย ก็ซื้อเหมือนกัน <laughs> ทุกอย่างอยู่ที่ bias เรา อยู่ที่เราอยากได้นะคะ The Star The Moon The Moon ก็จะเป็นทั้งสุนัข สองแบบ แล้วก็เป็นผู้หญิงสองคน The Sun สดใสเวอร์ Judgment โอ้ The World อุดมสมบูรณ์มาก Ace of Wands Two of Wands Three นะคะ Four Five ชอบความ Five ที่เป็นแบบ อย่างเงี้ยมากเลยอะ Six มีความปฏิวัติ มีความ Victory ชนะจากการปฏิวัติกลับมา Seven เห็นชัดว่ามีความปกป้องป้องกัน Protect เป็นไม้สีชมพูนะคะ Ace of Wands Nine Nine of Wands เราจะเห็นแบบบางครั้งเราจะเห็นแบบความบาดเจ็บใช่ไหมแต่อันนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ฉันอยู่ตรงนี้เต็มทีแล้ว เบื่อที่จะอยู่ตรงนี้แล้วมันน่าเบื่อ ไม่อยากอยู่ไม่อยากทำแล้ว อะไรอย่างนี้ 10เหนื่อยจังเลย แต่บ้านอยู่ตรงนี้น่าจะแบบ ไม่ไกล เป็น Page Page ก็จะมีความยืดหยุ่นเป็นนักกีฬา ยังเรียนรู้ยังยืดหยุ่นอยู่ได้ Knight อัศวิน ขี่มอไซค์ไปในทะเลทราย Queen เปลี่ยนจากแมวดำเป็นเสือดำ King โอ้โห King แบบทรงแบบโหเท่มาก เดี๋ยวนะ มงกุฎเป็นไฟ ชีเลิศ อันนี้เป็น Ace of Swords เป็นดาบ True Tree Tree นี่มันแบบโอ้โห Fall ดาบแต่ละอันไม่ค่อยจะเหมือนกันนะคะ ดู Four นี้ เป็นนอนพักทำหัตถการแค่นอนพักมาส์กหน้า ปกติเราจะเห็นแบบถ้าในหน้าปกติเราจะเห็นมันอยู่ในโรงอยู่ในแบบอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คือนอนพักผ่อนมาส์กหน้าดูแลตัวเอง self-care นะจ๊ะสาว 5ก็คือชนะ นี่ 6พายเรือไปด้วยกันพายคายักฉ่ำๆบาร์บี้ 7 เป็นโจรสาว 8 มันเหมือนความกังวลว่าจะโดนปักไหม แต่ว่ายังไม่โดนหรอก แค่กังวล 9 เครียดแบบติดแกลม มีกุหลาบอยู่บนหัว อันนี้ดาบใหญ่มาก <laughs> อันนี้ดาบใหญ่มาก แต่ไม่เป็นไร ต่อให้เราโดนดับ แต่หน้าเรายังอะไร หน้าเรายังเป๊ะ ยังฉ่ำอยู่ เพจ อู้ชุดแดง Knight ขี่จักรยานไปไวๆ แม้ท้องฟ้าจะปั่นป่วนวิปริตแปรปรวนทันใด ดิฉันก็จะปั่นจักรยานต่อไป มือเดียวด้วย Queen of Swords อันนี้ดอกพุทธรักษาบ้านเราใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ดอกอะไร something อ่ะ ไม่ใช่ดอกพุทธรักษา ดอกอะไร something อ่ะ จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าอันนี้จำได้ว่าแบบดอกสำคัญ something เป็นแมวขาวด้วย เป็น Queen นะคะ King ก็มีแมวค่ะ King ดาบก็มีแมว อุ้ยสดใส น้ำมาเลย น้ำถ้วย ธาตุน้ำมาเลย Two of Cups Sapphic สาว ฉ่ำๆ เลิศๆ สวยๆ Three of Cups Party Girl Four of Cups นั่งสมาธิ Five of Cups เศร้า เห็นความเศร้า กินกาแฟไปกี่แก้วเนี่ย เศร้าไม่หายเลยเนี่ย ขยะ Six of Cups อุ้ย Seven ฉันชอบอันเนี้ยมีความ80เบาๆ เออ มีความแบบหน้าแบบ เหมือนหน้าหนังสือแบบแม่บ้านยุค80อะไรเงี้ย สวยมาก Ace of Cups Nine of Cups โอ้ ชอบอะ Girl Boss มาก Ten of Cups อุ้ยเพจสวยอะ Page of Cups มีความเป็นสาวแบบแคลิฟอร์เนียกันมาก Nine of Cups ว้าว Queen Cup คือ Queen Cup คือสวยมาก ใบแอดใบแอดใบนี้ King of Cup อุ้ย King of Cup ก็เท่เด้อ ฉันชอบ palette สีอ่ะ เข้าสู่เหรียญนะคะ Ace อันนี้ดู LA จัง อันนี้ดู LA นะ Two of Pentacle Three ช่วยกันทำงาน Four เก็บเงินซื้อกระเป๋า Five ไม่มีตังค์ เป็น homeless Six Six ก็คือแบบแบ่งปันกัน คนหนึ่งให้คนหนึ่งรับนะคะ Seven เก็บเกี่ยวผลผลิตดอกไม้ของเรา Eight ก็คือทำอย่างเดิมซ้ำๆ artist หรือว่าฟรีแลนซ์หรือคนที่มีแบบความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็น ในหน้าหลักก็จะเป็นคุณลุงตอกเหรียญตอกตอก Nine of Pentacles คนสวยขา ร่ำรวยสวยฉ่ำอะ ร่ำรวยสวยฉ่ำอะไรอย่างงี้ Ten เออ พร้อมหน้าพร้อมตา Page เออ Paris มี Paris ด้วย มีแบบ เออ หอไอเฟล ไอเฟล ไอเฟล อุ้ยมีความฟรานเบาๆ Night อุ้ยมีความอียงอีเยบ Queen มีกระต่ายหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ King นี่ ก็จะเป็นแบบวัวสอง เท่อะ คือโดยรวมแล้ว is my taste มาก taste เวอร์ ก็ แล้วขอบอะไร ขอบทอง ขอบทองค่ะทุกคน หรือเราจะ คือกระดาษค่อนข้างลื่น แต่ว่าแนะนำให้แบบถ้ามาแรกๆก็แบบ แกล้งๆเปิดอ่ะ กระดาษค่อนข้างลื่น ค่อนข้างยืดหยุ่นอะดีดให้ดู อย่างเงี้ย ค่อนข้างงอแบบยืดหยุ่นง่าย แบบ ไม่สับลื่นมือมาก แล้วแบบหลังไพ่มันแบบมันสวยอะ มันมีพลังงานความเป็น feminine แบบ อยู่ในเนี้ย แต่เป็น feminine ที่ไม่ได้แบบ เป็น feminine ที่รู้สึกว่ามีความหลากหลาย เป็น ใช้คำว่าเป็น choice ที่ผู้หญิงสามารถแบบ เลือกที่จะเป็น เลือกที่จะ อยู่ในเนี้ย ทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้ในใบเนี้ย ในแต่ละใบเอกลักษณ์แต่ละใบก็จะถ่ายทอดผู้หญิงในแต่ละแบบ กิจกรรมที่แบบทำร่วมกัน ของผู้หญิงของสาวๆอะไรเงี้ย อยู่ในเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเมจิก ที่แบบ ถ่ายทอดความเป็น feminine ออกมาได้ค่อนข้างดี ถ่ายทอดทางเลือก ถ่ายทอดแบบอะไรของผู้หญิงออกมาค่อนข้างดีอ่ะลองเกลี่ย อ่ะเนี่ยเกลี่ยนุ่มนะ แต่อันนี้ติดผ้านิดหน่อย นุ่มมาก หน้าไพ่แบบค่อนข้างนุ่ม ค่อนข้างลื่น Empress อัศวินเหรียญ เอ้ย อัศวินเหรียญ Empress แล้วก็ Ace of Pentacles ได้แต่ธาตุดินกันทั้งนั้นเลย สวยอะเนี่ย ด้วยความที่มอมันเป็นไพ่ที่ อย่างเงี้ย มันจะเป็นเรื่องราวเดียวกัน ก็เลยแบบค่อนข้างชอบ นี่แหละ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี ขอให้พลังงาน feminine พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ พลังงานแห่งเพศแม่ ส่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความเพียบพร้อม ความรักไปให้ทุกคนนะคะ Thank you for watching.